หน้างานวันนี้นะคะที่บ้านยางน้อย บ่ต้องย้านประตูล้มประตูพังเลยค่ะของเราเพราะว่าของเรามีเหล็กขอบให้เรียบร้อยค่ะ ไหลลื่นดีค่ะ ล้อเลื่อนของเราก็ใช้เป็นล้อคู่นะคะ ด้านล่างมีเหล็กกันหมากันหยังได้ นี่เป็นงานกำแพงสูงหนึ่งเมตร เสาสองเมตร พร้อมระแนงพร้อมประตูเลื่อนนะคะ เป็นงานเฮ็ดรั้วรอบบ้าน หน้างานบ้านยางน้อยเขืองในค่ะ อันนี้รวมกำแพงรวมระแนงนะคะ ตกเมตรละสองพันสองร้อยบาท รวมค่าของค่าแรงค่ะ รวมทั้งเบิดอยู่กับช่างหมดเลยนะคะ ของช่างทุกอย่างค่ะ เจ้าของบ้านจ่ายเงินอย่างเดียว เมตรละสองพันสองร้อยบาทค่ะ พ่นสีกันสนิมสีดำให้พร้อมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเบิ่งหน้างานจริงค่ะ อยู่บ้านยางน้อยเขืองในค่ะ